ละครสั้น FC เรื่อง ออกลูกเป็นหมู อุดอุดอุด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้นะ ตามไปดูกันเลยจ้า ยายนวล แกเป็นคนรักสัตว์มาก แกจะเลี้ยงสัตว์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น หมู วัว เป็ด ไก่ แพะ กระรอก กระต่าย แกจะเลี้ยงไว้หมด มีอยู่วันหนึ่ง หลานชายของแก ได้มาขอหมูจากแกตัวหนึ่ง ยาย ขอหมูตัวหนึ่งสิ ฉันอยากเอาไปเลี้ยงบ้าง นะยายนะ ขอฉันเถอะ ปีชาติ ไม่เคยเห็นอยากจะเลี้ยงสัตว์ วันนี้ทำไมถึงอยากจะเลี้ยงหมูขึ้นมาล่ะ ฮะ บอกหน่อย ก็เมียฉันน่ะสิ อยู่ดีๆอยากจะเลี้ยงหมูขึ้นมา ฉันก็เลยตามใจน่ะ ถ้าอยากเอาไปเลี้ยงจริงๆ ยายก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขออย่างเดียว เลี้ยงจริงๆนะ นั่น นางฟ้า 3 เดือน ขอให้แกรักเหมือนลูกล่ะ เข้าใจไหม บุญเติม เฮ้ย ทำไมไม่ให้หมูตัวใหญ่ๆนั่นเนี่ย นี่ไงตัวเบลเลอร์เบลล่าไม่ให้ ให้ตัวกระจิตเดียวเอง ตัวนี้เหรอ โห ตัวเล็กจัง ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะ ตัวนั้นแหละ มันตัวเล็กอยู่ เอาไปเลี้ยง มันจะได้รักเจ้าของ เลี้ยงให้มันดีๆล่ะ เข้าใจไหม เลี้ยงให้มันเหมือนลูกล่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะบุญเติมคือหลานชาย ก็คงจะไม่ได้หมูตัวนี้ไปแน่ๆ แหม ชื่อสะเพาะเชียวนะ นางฟ้า ไป เดี๋ยวแกได้กลับสู่สวรรค์แน่ ไปอยู่กับฉันดีกว่านะ นางหมูน้อย ถึงตัวจะเล็กไปหน่อย เฮ้ย แต่ก็คงอิ่มนั่นแหละ เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ย หิวจะตายอยู่แล้ว ยังไม่กลับมาอีกเหรอ คอยดูเถอะ กลับมาเมื่อไหร่นะ แม่จะแพ่นซะให้กระบาลแตกไปเลย เฮ้ย ไม่รู้หรือไง ว่าเมียท้องอยู่เนี่ย กลับมาแล้วจ้า เมียจ้า เมียสุดที่รักของผัว อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วจ้า นี่ เห็นไหม เห็นอะไรไหม หมู เอามาทำไมอ่ะ ฉันให้ไปซื้อหมูที่ตลาด แล้วนี่ไปเอาหมูมาจากไหนฮะ ไปขอยายมาน่ะ เฮ้ยให้ไป150จะได้อะไรกันสู้ตัวนี้ไม่ได้ อิ่มยันเช้าเลยเห็นไหมอ่ะดูสิน่ากินชะมัด อ้าว เธอไปทำสิ เดี๋ยวพี่จะนั่งรอกิน จะบ้าหรือไงใครเขาจะทำมันยังเป็นอยู่เลยนะ ไม่เอาหรอกทำเองเถอะฉันนี่แหละที่จะไปนั่งกิน เฮ้ยอยากจะกิน จุหมูดีกว่าแล้วก็ น้ำตกแม่คอหมูย่างแล้วก็หมูหัน น่าจะทำได้อยู่นะหนังกรอบๆใช่เลย ทางด้านหมูสองตัวผัวเมีย ก็คิดถึงลูกที่ยายเอาไปให้บุญเติมไปแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ลูกของเราจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเนี่ยพี่ฉันคิดถึงลูกจังเลย ยายไม่น่าให้ไปเลยนะเนี่ย
ใช่ ไม่รู้ว่าเจ้าของใหม่เขาจะรักลูกเราเหมือนที่ยายรักพวกเราหรือเปล่านะ เฮ้ยคิดถึงนางฟ้าจังเลย
นั่นน่ะสิพี่แต่ฉันว่าเขาคงจะเอาไปเลี้ยงเหมือนที่ยายเลี้ยงเนาะ พวกแกคิดถึงลูกเหรอ ฉันก็คิดถึงเหมือนกันนั่นแหละ อ้าวไม่ทำก็หลบพี่หน่อยสิ ยืนเกะกะขวางทางอยู่ได้ พี่ทำก็ได้ แค่นี้เรื่องกล้วยๆทำมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว เฮ้ยทำอะไรก่อนดีนะ ทำอะไรก็ทำเถอะหน้ารีบๆทำหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ทั้งสองคนผัวเมีย ได้หลอกยายนวล ว่าจะเอาหมูมาเลี้ยงแต่ทั้งสองคน กลับเอามาฆ่า และเอามากิน อย่างอร็ดอร่อย เฮ้ย โตกว่านี้ก็ไม่ได้ ตัวเล็กแค่นี้จะทำได้กี่เมนูกันนะ เสร็จแล้วมากินเร็ว พี่ทำอย่างอร่อยแน่ๆเร็วๆสิจ๊ะ ดูสิ สุดยอดเลย ไหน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 ขอดูซิทำอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ตัวเบลเลอร์ทำได้แค่นี้เองเหรอฮะ มันคือลูกหมูทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะดูสิเนี่ยได้ตั้งหลายสิบชิ้นเลยนะ เห็นไหม น่ากินใช่ไหมล่ะกินเลยกินเลยจะได้บำรุงลูกในท้องของเรา ชิ อารมณ์เสีย โมโหหิวนั่นเนี่ย ทำหมดหรือเปล่าเนี่ยฮะ น้อยจริงๆเลย กินไม่อิ่มพี่ต้องไปขอยายมาอีกนะเข้าใจไหม กินไปเถอะน่าอย่าตะกะให้มันเยอะแค่นี้มันเยอะแยะกินไม่หมดหรอกน่า จะให้ไปขอยายบ้าหรือเปล่าเนี่ยถ้ายายรู้แล้วก็ ว่าเอามาทำแบบนี้รับรองยายด่าตายแน่เข้าใจไหม ถ้ารู้ว่าจะด่า แล้วไปเอาของยายเข้ามาทำไมล่ะพี่เนี่ยก็บ้าจริงๆเลยนะ อย่าบอกนะ ว่าเงินที่ฉันให้150เอาไปซื้อเหล้าหมดนะ ใช่เลยชัวร์แน่ๆถึงต้องไปขอหมูยายใช่ไหม เฮ้ยพี่นี่จริงๆเลยนะ พูดมากน่ามีหมูให้กิน ก็ดีอยู่แล้วกินกินเข้าไป และในคืนนั้นเอง ลูกหมูตัวน้อยที่ชื่อว่านางฟ้า เขาก็กลับมาหาพ่อกับแม่ของเขา พี่ พี่ นั่น ลูกเราไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมาแบบนี้ล่ะ
หรือว่า มนุษย์คนนั้น จับลูกเรากินไปแล้ว
ใช่แน่ๆเลย นางฟ้าของแม่ ลูก เจ็บไหม พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูไม่เจ็บแล้วจ้ะ หนูมาลาพ่อกับแม่ ชาติหน้ามีจริง หนูขอเกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่นะจ๊ะ พ่อกับแม่ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ หนูไปก่อนนะ นางฟ้าลูกแม่ นางฟ้า มนุษย์ใจร้ายณที่บ้านของสองคนผัวเมีย เฮ้ย เจ็บท้องจัง หรือว่าเราจะคลอดแล้วนะ นี่พี่ ตื่น ฉันปวดท้อง อ้าว จะคลอดแล้วเหรอ ไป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 หาหมอกันหมอครับ หมอครับ เมียผมจะคลอด
ใจเย็นๆคุณ รอก่อน เดี๋ยวผมทำคลอดแป๊บนึงนะครับ
ลุ้นจังเลย จะได้ลูกสาวหรือลูกชาย แต่ฉันก็แอบอยากได้ลูกชายนะ เฮ้ย จะหน้าตาเหมือนใครนะ เหมือน อ้าว เสร็จแล้วเหรอ ลูกชายของพ่อ ไหนดูหน้าสิ จะหน้าเหมือนใครนะ เฮ้ย เสียงแปลกๆ เสียงอะไรน่ะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย หน้าตาไม่เห็นเหมือนคนเลย ทำไมเหมือนหมูอ่ะ หมอเล่นตลกอะไรหรือเปล่าเนี่ย ลูกฉัน ทำไมเป็นหน้าเหมือนหมูได้ล่ะฮะ อะไรกันเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม นี่ไม่ใช่ลูกฉันใช่ไหม